สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหนองคายพาเลาะ วันนี้เราจะมาทำงานให้เก่าครับนี่เราจะเอาเครื่อง เอาเครื่องขึ้นเอา เครื่องรีดนมวัวขึ้นเนาะ เอาลืม กดไล่น้ำออกปิดก๊อก ปิดก๊อกสองก๊อกเราก็จะ เอาไฟขึ้นเนาะไฟฟ้า กดรหัส เจ็ดสี่หนึ่ง ก็จะขึ้นเขาจะไปไล่วัวเขาจะไปไล่วัวเขามา มื้อนี้หนาวพี่น้องหนาวมื้อนี้หนาว ตอนกลางวันอยู่ที่ ตอนกลางวันจะอยู่ที่ลบลบแปดอยู่ มื้อนี้ก็หนาวเป็นวัน ศุกร์ที่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปดมื้อนี้ก็ทำงาน ทำงานคือเก่า ประตูเปิดได้บ่เนาะประตูบ้านนี้ เป็นน้ำแข็ง เอ้ยเป็นน้ำแข็งเลย ไปเข้าไป เข้าไปเข้าไป เข้าไปเข้าไปเข้ามา เข้ามา ขี้ฝุ่น ไปเข้าไป หนาวเย็นมือเย็นมือ เย็นมือแห้ง มันจะทำการรีดนมวัวครั้งละยี่สิบตัว เขามารอบนี้ก็ยี่สิบตัว เข้าไป อืมเขามา เข้าไป เข้าไป เนี่ย เข้าไปแล้วมึง อืม เข้าไป โอ้ยประตู ประตูเป็นน้ำแข็งไหม ประตูเป็นน้ำแข็งไหมปิดเปิดยาก
โอ้เขาอัน อันนี้ได้เลยตอนนี้
ฮะ
เขามาเองเลย
อืม
เต็มเลย
เต็มหมด
น้ำเบอร์ถือก็ละ
น้ำเบอร์ไปละเจ็ดสาม
โอ้ยหนาวหนาวหนาวจ้าหนาวหนาว รับแปด เจ็ด เจ็ด โอ้ ออกมาเลย ทุ่มเขามาหามโตเลยทุ่ม โอ้เย็นแห้ง ติดนี่รถเป็นยัง
ป้าท่งปักตะเกียบมาตอนรับสาม
เนี่ย
งัวอะไรบ่ทันเบิดเลย
หนาวจ้ะพี่น้องหนาวหนาว เย็นคักอีหลีมื้อนี้อุ้ย
เรื่องแอปแล้วลบแปด
ฮะ
ลบแปดตอนกลางวัน
ลบแปด
ช่วงนี้ช่วงเที่ยงเนาะ
ปกติช่วงเที่ยงนี่มันบ่ลบเด้เนาะ
มันจะเที่ยงแต่ว่าแดดออกนี่
สิออกธรรมดา หนาวคักพี่น้องเอ้ย โอ้ถุงมือนี่เย็นปานเฮากำน้ำแข็งเลยจ้ะ หามันพับสายยางพับเต้นะ มา โอ้ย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  พอได้เปิดต้องได้เปิดน้ำร้อนใส่อันนี่ พี่น้อง เปิดน้ำร้อนจุ่มมือได้ถึงใส่ถุงมือนี่ก็ อ่ามือเฮาจนนี่พุ่นเด้จ้ะ ถ้าใส่ถุงมือถุงอันนี้ไข่แน่
ทำเราทำงานยามมื้อเช้าตะกี้แหละเนาะช่วงนี้ ถ้าเช้าๆก็ลบแปดเลย
แต่ว่าปกติตอนเช้าได้ล่ะมันค่อยสิ ลบแปด อันนี้ตอนเที่ยงแล้วไหม มื้ออื่นแห้งสิลบคักจ้ะพี่น้อง โอ้ย ลมได้จ้ะลมลมเย็นเย็นลมแห้งๆไหม อ่าคือบ้านเฮาก็ อ่าลมอีหยังก็ลมหนาวปีใหม่ไหมพี่น้องที่ว่าตอนเฮาเกี่ยวข้าวเดือนสิบสองไหม <laughs> นั่นล่ะ อันนี้ก็โอ้ย เย็นคัก สาวหนองคายกับพาพี่พาน้องเขามาเฮ็ดงานคือเก่าเลยตอนตอนเที่ยงจ้ะพี่น้อง อ่าสองมื้อแล้วมื้อนี้ละ สองมื้อมื้อสามมื้อแล้วสาวหนองคาย อ่าเฮ็ดคลิปถ่ายคลิปตอนอันนี้เนาะพี่น้องเนาะมันเห็นหุงแน่จ้ะ เนาะเขาสามารถถ่ายทางนอกได้นำ สาวหนองคายทุเทียสาวหนองคายมาถ่ายให้พี่ให้น้องว่ามันเงียบดี เออ ถ่ายอันนั้นอันมันเงียบดีตอนตีสามครึ่งเนาะวันนี้เขาถ่ายบริเวณรอบนอกให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งบ่ได้จ้ะ สาวหนองคายก็เลยมาถ่ายตอนเที่ยงเนาะปิดพัดลมเอา มันหนาว ปกติก็ปิดบ่ได้เด้พี่น้อง ปิดบ่ได้จ้ะถ้าแกเพิ่นบ่ให้ปิดเนาะ แต่ว่าเฮาก็ปิดแต่เพิ่นก็บ่แม่นบ่ให้ปิดดอกแต่ว่าเฮาก็เปิดให้งัวแม่พี่น้องเปิดเพราะว่ามัน อ่าลมมันก็สิได้อันนี้ให้งัวนำพร้อมอันพัดอันนี้ อ่ากินงัว แล้วก็มูลวัวแม่อะ มูลวัวให้มันแห้งเนาะ เพิ่นก็เปิดบ่แม่นว่าเปิดว่างัวร้อนจนนี่เด้พี่น้องแต่ว่าเพิ่น อ่าใส่อันลมแม่จ้ะเป่า อ่า กินของไอ้มูลวัวเนาะพี่น้องคลิปยามเว้นเนาะจ้ะ บัดนี้ก็เลยเออปิดดีกว่ามื้อนี้ทั้งลบแห้งพี่น้อง สองสามมื้อมีแต่ลบกับลบ ฮะ มื้ออื่นมื้อฮื้อแห้งลบ สิบสี่ สิบห้า สิบแปดพุ่นจ้ะ
สิบแปดมื้อเช้า
เออ
เบิ่งอัน
โอ้ถ้าเบิ่งพี่น้องถ้าเบิ่งกางเกงสาวหนองคายใส่เด้อจ้ะสิเป็นน้ำแข็งตั้งเทะเลอยู่น้ำนี่เลยเด้อจ้ะ อ่าเฮาจับจังสี่กันดังครอบแคบครอบแคบเป็นน้ำแข็งเลยเด้พี่น้อง เออ บัดนี้ เฮ็ดงานเราอยู่กับน้ำบัดนี้โอ้ลองเบิ่งบัดนี้โอ้ย บันเทิงล่ะจ้ะพี่น้องเอ้ยทางหนาวนี่ <laughs> แต่เวลาอยู่ข้างนอกนี่ล่ะจ้ะโอ้ย จับไอ้อีหยังก็จับบ่ถือจ้ะพี่น้องบ่กล้าจับพร้อมอีกต่างหากถ้าเป็นเหล็กเป็นเลสจังซี่เนาะ ดังฟูกพุ่นเด้พี่น้อง เออหนังคันแม่นเฮาบ่ใส่ถุงมือนี่ก็ ไอ้หนังกำพร้าออกพุ่นเด้จ้ะ ถ้าใส่ถุงมือก็ถุงมือละขาดเลยจ้ะ ถุงมือที่เป็นพลาสติกไหมพี่น้องแต่ว่าช่วงถ้าว่าเฮาฮู้ว่ามันลบหลายจังซี่เฮาก็พยายามบ่จับเกี่ยวกับที่เป็นอันนี้เนาะ อ่าสาวหนองคายกับนี่ถ้าบ่ได้ไปเกี่ยงัวน้อยที่ว่าเกิดใหม่อีหลีแรกมือแรกนี่ก็บ่ได้ไป อ่าก็ก็บ่ได้ไปเจอจับกรงที่มันเป็นเหล็กเปิดประตูเข้าไปหางัวดอกจ้ะ เพราะว่าเพิ่นสามารถอันลูกออกมาได้เฮาก็บ่ได้ไปบ่ต้องไปต้องบ่ต้องไปใกล้แหมพี่น้อง แต่เฮาหาเฮาหยังได้อยู่แต่ว่าเฮาจับเปิดประตูนี่เฮาต้องจับโดยตรงเนาะมันเลยติดแหม อืม
เจ็ดแล้วเฮาเจ็ดแล้วเรียบร้อย
ฮะ ทางนอกหนาววะ
คุยกับพี่กับน้องแล้วก็ คุยไป เราที่ใส่ที่เสียงน่ะ
โอ้แม่ลูกอ่อนเขามาสามตัวสี่ตัวครบหมดเลยตัวนี้ โอ้
ตัวนี้ นมวัวห่าวแล้ว
อยู่อยู่อยู่ทางในนี่มันเท่าไหร่ขนาดลบแปด เก้าองศา อยู่ทางในเก้าองศา สามารถถ่าย ลบแปดอยู่ทางนอกอยู่ทางนี้ยังเก้าองศาธรรมดาอยู่จ้ะเก้าองศากับลบเนาะลบแปดกับอยู่ทางในเก้าองศา ก็ถือว่า พออยู่ได้ก็ว่าว่าอยู่ได้ดอกก็หนาวหนาวพุ่นล่ะพี่น้อง
ห่าวแล้ว
ฮะ
ห่าวแล้วตัวนี้
เออพุ่นน่ะ
ใส่มีเสนาเอาฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้
อ่า
คลิปหน้าพบกันไหม
อ่าจ้าสาวหนองคายก็สิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องสาวหนองคายใส่นมไปรีดนมงัวรอบแรกก่อนจ้ะ เนาะรอบแรกก็ไปผ่าน
สู้สู้
อันนี้หัวกับนี่เข้ามาจ้ะ
สู้สู้
อันนี้ก็เวลาสิบเอ็ดนาฬิกาเนาะจ้ะแต่ว่าตัวนี้บ่ตรงดอกอยู่ในนี่แต่ว่าเฮาเบิ่งนาฬิกาของเฮาก็เที่ยง บ่แม่นเที่ยงเนาะ ห้าโมงสี่สิบจ้ะจ้ะสาวหนองคายก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้เป็นกำลังใจให้สาวหนองคายตลอดไปเด้อจ้าพี่น้องสาวหนองคายก็สิเป็นกำลังใจเบิ่งคลิปให้พี่ให้น้องกด ถูกใจ ให้พี่น้องแล้วคอมเมนต์ให้พี่น้องมีกำลังใจคือพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งคลิปสาวหนองคายแล้วก็คอมเมนต์แบบ มีกำลังใจให้สาวหนองคายสู้ๆจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง สุดหมี <laughs> หมีเอ้ยหมี <laughs> หมีอ้วนหมีอ้วน